ครับผม นี่ช่างจ่อยสิผูกเบ็ดชะโดครับ ใส่สลิง สลิง 20 ปอนด์ครับผม แค่ 20 ปอนด์พอนะครับ นี่ มาเลยครับ แต้มแรกแหกหมาน ตะเพียนไซส์สวยๆ ครับผม ตะกร้อฮำครับผม เพิ่งมาเลยมันค่อยๆ ให้ ไล่ไล่ไล่ ไอ้พี่เล่นเองนี่ อ๋อ เบ็ดช่างวิครับ เบ็ดช่างวิครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 15 ครับผม โอ้ บ่ได้ออกหมายโดนครับ เตรียมตัวออกหมายเรียบร้อยครับผม <laughs> ตี 5 15 ครับ เขื่อนเขารังครับผม น้ำแห้งครับ น้ำแห้งคือเก่าครับ โอ้ คากิคาเกะอหย่างก็บ่มาทางนี้นี่เนาะ เมืองอรัญนี่มันเป็นอย่างครับนี่ มีตกครับ ตกคือกันที่ตกค่อยหมู่บ้านนี่ หลังจากที่แล้งไปโดนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิออกหมายครับ ตกปลาคือเก่าครับ โดนแล้วไม่ได้ออก เขื่อนเขารังนัดช่างวิกับช่างจ้อนไว้ครับผม คากิ คากิ มาทางนี้หน่อย น้ำแห้งหมดแล้ว มาถึงก่อนช่างจ่อยแล้วครับเพิ่น ช่างจ้อนกับช่างวิครับ ยังบ่ลง ยังบ่ได้ลงของ ยังบ่ได้ลงของ สวัสดีครับ พบกับผมช่างจ่อยฟิชชิ่ง หากินถิ่นตะวันออกครับ มื้อนี้ก็มาตกปลาครับผม หลังที่บ่ได้ออกหมายมาโดนครับ ติดงานอยู่กาญจนบุรีครับผม เพิ่งเสร็จครับ ห้องน้ำสองห้อง กลับมาเมื่อคืนนอนบ่หลับเลย <laughs> ตื่น หลับหลับตื่นตื่นครับ ตื่นตั้งแต่ตี 3 ผมเตรียมของ <laughs> คิดฮอดปลาหลาย คิดฮอด อยากออกหมายแฮงครับ ก็เลยมาคนเดียวครับ มาช่างจ้นกับช่างวิคือเก่านะครับเนาะ แต่มื้อนี้ช่างจ่อยสิเน้นไปทางชะโดครับ เอาอกไก่มาพร้อม แต่บ่ได้ใส่เลือดเด้ เอาอกไก่เปล่าๆ ครับ เดี๋ยวช่างจ่อยสิตีจังได เดี๋ยวช่างจ่อยสิบอกเด้อ ว่ามันเขียว ปลาอยู่นี่มันจะเขียวจักหน่อย แล้วก็สิลงเป็นตะกร้อฮำจักสามหลังครับ ตะกร้อปลาชะโดจักสี่หลัง ลองเบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันสิหมานบ่ สิมีแต้มมีตัวบ่ ตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจช่างจ่อยแหน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้ ไปครับ เดี๋ยวไปเตรียมของกันก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ลงรถเลยครับผม ครับ ตอนนี้ช่างจ่อยก็ผูกเบ็ดเรียบร้อยครับ ผูกเบ็ดชะโดเรียบร้อยแล้วนี่ สี่คันนะครับเนาะ บ่ได้ใส่ตะกั่วนะครับ เอาตะกั่วออก เดี๋ยวค่อยปั้นเหยื่อใส่ตรงนี้เอา เวลาตีครับ นี่ พุ่น ช่างโจ้นกับช่างวิเพิ่นก็ลงแล้วแหละพุ่น เดี๋ยวช่างจ่อยลงไปพุ่นเลยครับพุ่น นี่เฮ้ยยังเอาไว้เถอะวะ โห บริษัท จนได้ครับ4 แต้มแล้วแป๊บเดียวครับปลาหมอตะกับกับปลากระแหเนาะครับเนาะกระแหตัวหนึ่ง หมอตะกับ3เดี๋ยวช่างจ้อยสิทายให้เบิ้งโอ้เขาทายอยู่ครับมื้อนี้ถามว่าบ่มีแหมากวนนะครับมื้อนี้ครับ เนี่ยก็เป็นจะโดนนะครับพี่เน่าขึ้นหมูขึ้นล้ามาเลยนี่ จะสิเป็นยังไงเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวช่างจ้อยสิใส่ขนมปังเพิ่มเอากระหำกระสังโจน นี่ครับเหยื่อเก่าก็ใส่ได้เลยครับนี่ ช่างจ้อยบ่เคยทิ้งดอกเสียดายมัน ตั้งแต่ผู้ใดช่างจ้อยเฮ็ดลงคลิปผู้ละครับเหยื่อปลาเก็ตผู้ละ หัวจานแซ่บแซ่บผู้ละครับ ยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยเขาได้โตกันแล้ว ใส่ขนมปังจักหน่อย ไม่ต้องใส่หลายหรอก นี่ครับ ไปทั้งเน้นทั้งสะโดแต่เขาสิเอาเหยื่อนี่ล่อปลาน้อยเข้ามาแล้วก็ให้สะโดเข้ามาตามครับ ตกตะกร้อห้ำพร้อม ตกสะโดพร้อมมือนี่ นี่รายการครับอู้ยังหอมห่วยๆคือเก่าครับนี่เบอร์ของซาโจ้นนี่
ปลานิลน้อย
หมอตะกาบสามโถปลาเนี่ยเพิ่นขังใส่กระสร้างไว้พุ่น ลงเรียบร้อยพุ่นสร้างวิยังงงเงงงงเงอยู่ พูดสั่งจอยลงพุ่นครับ
ตีใส่เกาะ
นี่สั่งโจนครับ สั่งวิครับผม
ตีใส่เกาะ
อ๋อจี้ให้เขาจี้ใส่เกาะใส่เกาะเพิ่นว่ะครับผมนี่สั่งจ้อยกับสีเกี้ยวใกล้กันสิครับนี่ สีสะดูครับ อันนี้ปั้นห้ำไส้หมองกิ๊บล็อกครับผมให้มันหนักๆแทนสะกัวเนาะ มันจะตีออกไปได้ไกลเนี่ยครับ เรียบร้อย มาสิ แล้วก็ปล่อยสายเลย <laughs> อย่านะอย่านะ อย่างนี้มีเฮอย่างนี้มีเฮ ตลาดตัวมัน เอ้า ตะเพียนไส้สวยๆ มาแล้วครับ มาเลยครับ แต้มแรกแหกหมาน ตะเพียนไส้สวยๆ ครับผม ตะกร้อห้ำครับผม เพิ่งลงเบ็ดชะโดได้หลังเดียวนะครับนะ มาอีกแล้วครับ ตะเพียนไส้สวยๆ ครับผม ไม่ได้เปิดกล้องครับ นี่ สวยงามครับผม สวยงาม นี่ครับ ตอนนี้ก็ 9 โมง 10 นาทีครับ สามแต้ม ปลาตะเพียนสามแต้มครับ ปลาชะโดคาบสองเทื่อ บ่ได้วัดแล้วครับเนาะ ห่างครับ มื้อนี้ปลากินห่าง แต่หน้าที่เพิ่นมาเมื่อวานเพิ่นบอกว่าปลากินที่ครับ ปลากินข้าวดีเมื่อวานนี่ แต่มื้อนี้บ่มีครับผม เงียบๆ ครับ เพิ่งได้สามแต้มครับ 9 โมง 10 นาทีครับผม รอลุ้นกันยาวๆ ครับผม อะไรอะไร กิ้งกิ้งกังกัง อยู่หรือเปล่า โอ้ ไส้งามเว้ย ไส้งามเว้ย มาแล้วครับ ตะเพียนอีกแต้มครับ สวยๆ ครับผม 10 โมงครึ่ง นี่ สวยงาม สวยงาม มื้อนี้ปลาอยากเข้าห่างอยู่ครับ แต่เข้ามากับไส้โอเคอยู่ สวย 11 โมงครึ่งแล้วครับผม เงียบกริบ <laughs> กำลังเช็ดกับข้าวกินนะครับ มื้อนี้กับข้าวนะครับนี่ นี่ เหยื่อปลาโดเฮานี่แหละครับนี่ อกไก่เฮานี่แหละ มันบ่กินบ่ เฮากินแล้วแล้ว ต้มครับนี่ เดี๋ยวให้ช่างโจ้นเพิ่นไปเอาของลงมาแล้วครับนี่ มาครับ เดี๋ยวเฮามาต้มอกไก่กันครับ เหยื่อปลาโดครับ เหยื่อปลาโด ก่อไฟติดแล้วครับ เอาใส่เครื่องมาม่าไหมโจ้น
ใช่อยู่
เออ จีกใส่เลยที่ต้มยำเนาะ นี่ใส่เครื่องมาม่าต้มยำครับ
แก๊สติดแล้ว แก๊สติดแล้ว
เออ
เปิดเตาแก๊สแล้วแล้ว
เบิ่งครับ นี่ริมสันเขื่อนนะครับนี่ ในบรรยากาศที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม
บรรยากาศที่ฝนสิตกน้ำ
เออ นี่
ลงเรื่อยนะ
ได้เลยครับ จับไว้อยู่ จับไว้อยู่ เออ นี่ใส่เครื่องมาม่าไปเลย สูตรเฮา สูตรเฮา รับรอง แซ่บ เฮ็ดแล้วเรียบร้อย ขวมบึบสิ
โยนลงน้ำ
โยนลงน้ำสิ ให้ปลาโดกินคือเก่า
บ่ติง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ตีเหยื่อไปแล้ว เสยตึ๊บ
เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ เดี๋ยวเอาไก่ใส่ไปนี่ เออ เอาไก่ใส่เข้าไปไปนี่ เหยื่อปลาโด เหยื่อปลาโด ใส่เข้าไปเลย
มาใส่อีก
ใส่เข้าไปเลย ซื้อมาตั้ง 50 บาทเหรอ ต้มกินซะ
ใส่หนังมัน
ต้มกินซะ เอาไปเลย เอา
นั่นต้นหนึ่ง
เอ๊ะ
ปลาบ่กินคนกินเนาะ
นี่ ปลาบ่กินคนกินครับผม รอเดือด รอเดือด นี่เป็นไงครับ ต้มเหยื่อปลาโดครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า ปลาโดไม่กินเรากิน นี่สุดยอด เริ่มแล้ว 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 เริ่มมีอาการแล้ว รอสักครู่ เอาแล้ว
คันไหน คันไหน
เอาแล้ว เอาแล้ว อยู่วะ เฮ้ย อยู่เว้ย อยู่เว้ย เฮ้ย โอ้โห กำลังต้มเหยื่อปลาโดนะครับ ไปยัง
เสียงหลอกออกปะนั่นเลยเหรอ
โอ้โห คันโค้งเลย ฮะ เฮ้ย อยู่ เออ ค่อยๆ ค่อยๆ เล่นมา เล่นมา ค่อยๆ เฮ้ย ไล่ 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 ไอ้พี่เล่นเองดิ อ๋อ เบ็ดช่างวีครับ เบ็ดช่างวีครับ สละไอ้ประกอบอย่างนั้นเนี่ยตักอ่ะ
เฮ้ย บ่ มันมีแค่นั้น ก็ตัด ค่อยเอา ฮะ มันไปแล้ว
เอ้า
พี่ มาทางพี่ มาทางพี่ มันพันไปทางคุณ มันพันนี่หว่า พันมาเบิดเลยนี่หว่า
มาเบิด เอาขึ้นมา ไปยังครับ โอ้ กำลังเฮ็ดกับข้าวครับ กำลังต้มเหยื่อปลาโดครับ
มันเหลือแต่ดันแค่นี้แหละ ไอ้ได้ที่ตัก
มาทางพี่ วนมาทางพี่ดิ
พุ่น มันไปพุ่น
โอ้ พุ่น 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 พุ่น
โอ้ ผ่านเบิดเลยเว้ย ผ่านเบิดเลย
นี่ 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 อยู่ไง
ใกล้ๆ นี่วะ
นี่
เดินออกไปเลย ระวังเด้อ ระวังเด้อ
โอ้ย เอา เอา เจ้านั่น
อ๋อ เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน เอา เอา นี่ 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 มาแล้ว นี่ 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 ใกล้ๆ นี่ ใกล้ๆ เฮ้ย ใหญ่เติบ เฮ้ย ใหญ่เติบ เฮ้ย เฮ้ย ค่อยๆ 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 นั่น บอกว่าค่อยๆ วู้
มันพันกันนี่
มันพันกันเนี่ย สามคันนี่แม่นเบิดเลย
ช่วยกันหมด
โอ้ น่าเสียดายครับผม กินขี้กระเดือนครับ ก็บ่ไปกินอกไก่ช่างจ่อยนะ พอดีต้มอกไก่มันกินแล้วนี่ เอาปล่อยมันทิ้งไว้นี่แหละ ไป
เอาหนีออกมันก็ได้
บ่หนีเนี่ย มันพันมันเบิดเลยนี่นะ
โอ้ เดือดแล้วครับ เดือดแล้ว ก็น่าเสียดายครับผม เมื่อกี้นี่ ของช่างวีนะครับเนาะ ปลา น่าจะเป็นปลาสะโดครับ นั่นละ ใส่ใบกะเพราลงไป ฮะ คน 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 เป็นไง เดี๋ยวเบิ่งรสชาติ
ชิม ชิมมือจาง
แซ่บปะ
มันชิม
อือหือ
เข้ม
โคตรแซ่บอะข้าวแก๊บเลย ปลาชะโดมากินบ่มึง เป็นไหนต้มเหยื่อปลาชะโดแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ เดี๋ยวมากินข้าวกันครับผม อ้าย แซ่บแซ่บคือ กินข้าวกันครับ ข้าวเฮามานี่ต้มเหยื่อปลาโดครับผม ใส่เครื่องมาม่า โอ้แซ่บแซ่บครับ สังโจนเอาอย่างมานี่ปลาทู
ปลาทะเล
โอ้ปลาทะเล อันนี้อย่างนี้
หมู
หมูทอด โอ้แซ่บๆครับผมนี่ กับบรรยากาศริมเขื่อนครับผม
โอ้กระติกน้ำอยู่
นี่สวิ ในนี่ก็มีนี่น้ำในถังนี่ก็มี มาครับแม่ของกันต้มเนื้อปลาโดครับผม
ต้มเนื้อปลาโดกับแจ่วหมักไข่
ก็แจ่วหมักไข่ป่ะ
เออเมื่อกี้ลองแม่น่ะแจ่วหมักไข่อะ
ต้มเนื้อปลาโดแซ่บๆครับผม
แล่นใส่
เด็กคั่วได้บางหันนี่
โอ้ยต้มเลยแล้วเมื่อกี้นี่ถ้าได้ตัวเมื่อกี้นี่ต้มเลยครับนี่ หัว
ติดโดนแล้ว
มันรักกินย่ำเผือ ตั้งใจกินข้าวเหนียวได้ข้าวเหนียวมาอยู่เจ้า อยู่เบิดแล้ว
แสดงว่ามันลอยเล่นอยู่หันแล้ว
อืม
แล้วแต่มันบ่ไปพันหมู่ดอก
ติดจนมันลอยแล้ว มันจึงดึงลอกออกดอก
กินให้เบิดได้นี่เงี้ยไปดูนี่แซ่บ
เดี๋ยวคนมาไกลๆอะจวนดึกเงียบไปดูเอา
คนละคำโอ้ยแซ่บครับ
มองไม่อยู่เออมาหลายๆเออนั่นแหละใส่มา
ป้าดห่อเขาวะ
คักเดียวห่อเข่าพ่อปานมากินสามคน
อัดไม่รู้แล้วยังหิวไว้อยู่
กูต้องกินตลอดเลย
แค่นั้นสิ
เดี๋ยวตั้งใจขอกินข้าวกันด้วยครับเด้อเดี๋ยวมันสิโดนเนาะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ กินข้าวอิ่มเรียบร้อย กินกับต้มเนี่ยปลาโดนะครับเนาะปลาโดมากินเขาเลยเอามาต้มกินซะซื้อมาตั้ง50 บาทแซ่บๆตัวครับ เงียบอยู่ครับผมปลาพวกเขาฝนมันตกว่าเมื่อวานนี่แต่มันก็บ่ได้ตกแห้งเลยครับแต่มันเป็นอีหยังเนาะครับเนาะเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกสักพักนึงครับผมลุ้นไปเรื่อยๆว่ามันจะมีแต้มมีตูต่ออีกวะก็เนื่องจากสักจ้อยก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ขอบคุณหลายๆ ได้บ่ได้สักจ้อยก็ลงคลิปด้วยครับเด้อมันได้ออกมาแล้วนะครับเนาะคนมันมักไปนะครับ มักไปมักหา นี่ก็เป็นคลิปแรกครับที่กลับมาจากเมืองกาญนะครับเนาะ
แค่นี้จีล่ะเวลาเขาได้ติดมันบ่อยู่นี่ นั่งบอกโดนๆกินแล้วบ่อยู่นี่ แต่หมู่ว่านน่ะบัดเสียงกระดิ่งดังแม่นรถดิ
แม่นรถเดี๋ยวนี้ ของผู้ดังมาตัว ครับตะเพียนรอบใบไส้สวยสวย
ได้สลิงนิ่มโอ้กินแล้วน่ะขั้นแรกนี่
ฮะ
ขั้นกระดิ่ง
กินเลยป่ะ
เออเนี่ยขั้น นั่นน่ะ
ไปแล้ว ดึกๆเมื่อกี้เนี่ย พันมาโค้งหนึ่ง
อยู่อ่ะอยู่
นี่ไง โอ้หลุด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 โอ้ย ครับผมมาอีกหนึ่งแต้มสวยๆครับผม สวยงาม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งครับ ช่างจ่อยเก็บของเรียบร้อยมืดอื้อตื้อมาผมครับ มืดมาหน้าย่านครับแต่จึงขีดตกขึ้นมาตกเลยครับนี่ เมื่อนี้กับปลากะไม่ค่อยเข้าครับเรื่อยๆช่วงบ่ายกะได้อีก3 ตัว เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับผม ผลงานของเรา2 4 6 7 ตัวครับผม7 แต้ม7 ตัวสวยๆครับ ก็พอได้ทอดคือเก้าเลยครับ จนกันครับ โอ้โห ว้ายมันซุ่มเอานี่ป่าโอ้โห ของสังจนได้หลายครับผมเอาตีถุงตีถุงนี่ตีถุงมึงดู โอ้มันซุ่มเอาย่ำได้วะ เบอร์โท โอ้คักครับของสังจน โอ้ขอท่าครับขอท่าขอท่าท่า เดี๋ยวไปเบิ้งของสังวีครับผม สังวีล่ะ โอ้กระสังขางพญานาคครับนี่ โอ้จักแต้มนี่โอ้สังวีกับพ่อได้ทอดอยู่ครับนี่ บ่แห้วนะครับเนาะ โอ้เพิ่นว่าหลายกว่าเจ้าก็แล้วกันเพิ่นว่าโอ้พอได้ทอดอยู่ครับผม
เอา
ก็พอได้อยากได้กินคือกันครับ ผม สังวีครับ
ก็ได้แต้มอยู่
ช่างโจ้นครับผม
กลับบ้านแล้ว
ก็กลับแล้วครับมื้อนี้
ฝนมาแล้ว
โอ้ ฝนไล่ครับผม มืดตึ๊บมาเลยครับผม ผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆ หาอยากหากินแบบบ้านนอกบ้านนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งก้างกิ๊งก้างด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ช่างจ้อยช่างโจ้นช่างวิก็ลาไปส่ำนี้นะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยู่บ่ได้แล้ว